สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องของส้มจีน Channel นะครับ
อันนี้ครับก็
อะไรเนี่ยเมลอนดูอะไร
ก็ใส่แล้วนะ
เมลอนดูอะไร เนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยใคร
พี่อาทิตย์ไงแต่ไม่ไม่ไม่เหมือนหรอกเพราะว่าผมพี่อาทิตย์ไม่ยาว
ไม่ ไม่ไม่ใช่พี่ใช่ไหม
คือเราต้องคนก่อนนะครับคือคนให้มันคลุกเข้าก่อน
อันนั้นคือวรคุณใช่ไหม ช่องวรคุณใช่ไหมแต่นี่
หน้ามันเหมือนมาก
แต่นี่คือช่องของส้มจีน Channel นะครับ
มันจะเป็นยังไงวะ
ไหนไหนขอดูสิดูขอดูหน้าตาคนที่อยู่ในวิดีโอสิ นี่คือช่องวรคุณนะ แต่นี่คือ
โอเคครับทุกคนตอนนี้มันก็ผสมกลมกลืนเข้ากันแล้วนะครับ
พี่อาทิตย์นะครับ
เนี่ยมาดูใกล้ๆครับ
เมลอนดู
โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่บางคนจะทำการชิมนะครับ
ดูพี่วรคุณกินมากๆไหนขอดูด้วยคนนี่
คือตั้งแต่มันออกมาใหม่ๆที่มือคนก็ยังไม่ซื้อกินเลยนะ เห็นเถอะพวกคนใน YouTube เขาทำกินกันครับ
คิดดี
อะไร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 
ไม่เชื่อว่ามันจะเผ็ดจริงไหมแต่ว่า พวกคนที่เขากินไปนะครับเผ็ดทุกรายครับไม่รอด
และนี่นะครับก็คือเจ้าของช่องคนใหม่นะครับ โอ้ย ไหนไหนเจ้าของช่องแต่หน้ามาดีส้มจีนถอด ถอดแมสถอดถอดแมสหน่อย
เอา
เมลอนปิดคลิปให้หน่อย และนี่แหละครับก็คือการปิดช่องของน้องเมลอนนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้เราก็จะบอกว่าช่องของวรคุณได้เปลี่ยนมาเป็นของส้มจีนแล้วนะครับนี่โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเมลอน
บ๊ายบาย